ต็มศาลาศาลา
กระท่อมกระท่อม
กระท่อมแม่สลับสีพอควรย่านำโชคหรือว่าย่าจันสวยซื้อเดิมนะครับนะครับ พี่น้องอย่าหนีไปไหนก็แล้วกันนะครับยามาแล้วมันบ่มือเศร้านี่
มาแล้ว
มาอีกบาทนี่
มาอีกคือเก่า
อืมต้องมาอีกลูกหลานมาครบเลยเด้
เราต้องมาละ
บ่มาบ่ได้ดิ
ความหวังความหวังลูกหลานอยู่
ให้พ่อควรเข้าไปนั่งหมองเตียงแน่น่ะนะ
มันแดด
หามันหาเล่าล่มหา
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิมาเนาะบัดนี้เนาะ
มามาซาเต็ม
อืม
ก็จะเคยบอกเจ้ามาเด้อแล่นหาหัวหากล้วยอยู่วัด
ทำนั่นทำตู้นั่น
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ยาน้ำโซ
แม่สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีก็สวยแต่เมื่อนี้มาแต่วัดมาแต่วัดเมื่อนี้วันพระ
สวยรวย
ลงรถมาแม่แล้วว่ามารอบนี้ก็มีแต่ผู้อุดมสมบูรณ์
เอากว้างอีกแล้ว
สองหมองแล้วเด้อเอาปูตรง
เอาสวัสดีพี่น้อง FC อย่าหนีไปไสเด้อนะครับ ผมมือนี้มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับอ่าภูมิญาภูมิญาจันทร์สวยนะครับ
ไปหาไอ้เพิ่นซื้อแม่บ่
เออพูดว่าเจ้าของหันหน้าเดินพ่อน้ำเพิ่นพ่อหันดอก
ก็ได้มาจะได้ก็มาปั่นเย็บเสื้อทั้งคืนเลยนะ
เออเพิ่นก็จังสันลาวเพิ่น
พอพอ
คนหมา
ไปนั่งเตียงจักบาทแน่น่าพอ
ฮะ
ลูกหลานได้ได้แดด
โอ้ยมา
กล้องตากแดด
เนาะมาเอานั่ง
กล้องตากแดด
นั่ง
ให้เพิ่น
มันมันมันไปมันมัน
แม่น
เออ
หายามาเด้
มันไปมันมันคือว่านั่นละแต่ตานั่นกันเพิ่นอยากมาเพิ่นก็มาเพิ่นก็เพิ่นบ่อยากมาก็ไปสิเฮ็ดจังไดเนาะ
ห่วยมานั่งเรื่องกันไล่ไส้เนี่ยไปหยังคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เนาะ
นั่งยับออกไปเสาคุณแม่เจ้า
ถอยออกไปจักหน้อยแน่น่ะเจ้า
มานั่งเรียนให้เพิ่นเนี่ย
คือเปิดอันงานหมอลำนี่เป็นหยัง
ได้หมอลำก็ยังเขาสินั่น
ซื้อแตหาศูนย์ศูนย์หันบอกศูนย์หก
ก็ยังเขาสิกันเนี่ย
เป็นอะไร
นี่ละ
ไปไสละญาบาน
แม่เฮา
มักย่องนี่
ส่งซี่แล้ว
เรามันจะขึ้นมาดอก
มันจะขึ้นมาดอกมุ้ยจะไปน้ำเพิ่น
เพิ่นไปนั่นเพิ่นไปอาจเพิ่นสิมีแนวไปเว้าไปเกา
บ่แม่นบ่แม่นแล้ว
แนวได้แม่
เราสิไปเหี่ยว
บ่เรามานั่นละว่ามักย่องคือหยังนี่เนาะ
มาพี่เพิ่นเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นก็มา
แม่นเพิ่นไปเหี่ยวบ่
อย่าไปเด้อเบลเหี่ยว
ไปน้ำเพิ่น
ปูมา
มาแล้วบ่มาเพิ่นก็สิมาพี่ลา
เดี๋ยวนะพี่เจ้านั่งรถ
พุ่นเป็นร่างกล้องถ่ายอยู่มันเพิ่นจะนั่งอยู่
ปูมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วปูเหยา
ก็กินเขาเลยแต่ว่ากับบังคับแล้ววะ
ฟ้อนเด้อยาฟ้อน
คุณด้วยนะ
เอาสาดเอาสาดมาเอาสาดมา
นั่งนี้นั่งนี้โอ้ยมาอีหลีโอ้ยก็มาหาลูกหาหลานแน่เออดีใจบ่ย่าย่าหือปูเนาะมาแม่อีแม่มาถามแม่แม่หาแม่นปูมาย่ามาแล้วหาแม่นปู
สิมานั่งที่สิแล้วก็สิได้นั่งฉันบ่ได้เด้อผู้เจ้าไปปูซาดก็
อืม
ก็นั่งเปีย
แม่นแม่นเอาสาดมาปูแม่
มานั่งที่ก็สิได้
นางเดินนางเดินเงยนางพุ่น
นั่งที่ละที่เก่า
หอยเราสิมาให้บ่ล่ะ
มาให้บ่ละวานนี่เอาเชิญเชิญย่าเชิญนั่งหมองไม้เนี่ยเจ้าค่ะย่า
นั่งที่ก็ได้เออใกล้ก็ยังมีเละ
โอ้ตอนย่ามากก็นั่งหันบ่
ข้าเรียนไรหัวไรกล้วยวะพี่มานั่งเปีย
บ่ล่ะเนาะเมียจังได๋ถ่าลูกถ่าหลานอยู่
ไปเลย
มองแล้วคุณแม่มองแล้วบัน
ไปย่าย่างดีๆเด้อย่าเด้อย่าอีกเข้า
มานั่งเปีย
ย่าเพิ่นหาหมองนั่งก่อนย่าหรือปูก็บ่รู้เด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่คันเว้าปูให้ย่าอือนี่สิไปข้างในอีกได้บ่เดี๋ยวเด้อ
บ่แม่น
อืมพุ่นละพ่อแม่น
กูคำเนียงกับกูคำเนียงว่ะ
ปูขะเมืองบ่
เออ
ปูบ่
เออก็
ย่านมันปูอยู่ย่านมันปูอยู่เพราะว่าย่ามาแล้วเด้
เออเนาะยานแม่นว่ะ
มึงคานั่งกับผมแล้วโอ้ปูละ
เออ นั่นบ่นั่งพับเพียบดิแม่
จังไง
ปูหือยอเนาะปูหือยอเนาะครับว่า ปากก็ลืมอ้า
นั่งเลยก็ขึ้นมาว่ะนี่
นี่เอาย่อมมันฮะฮะนี่เอาอหยังว่าใส่โกบัดนี่
จักแล้ว
ฮะอืม
จักแล้ว
ซุ่มขาซากลากคือเก่าละ
มาแล้วปูลูกหลานมาแล้ว มาขอโศกขอลาบนี่ล่ะปู
โอ้
สูบยาบ่เนาะบัดนี้
มือนี่มือวันพาใหญ่แม่ปูลูกหลานเลยมาสิดิ
ท่านยาไม่กูสูบแม่
เอายามาบ้าน
สูดบานดูดยาอืม
มื่นแล้ว
อืม โอ้
ใบตองมีบ่ล่ะ
อืม
ไปตองก็มีตัวอันนึงถ้าไปตองกล้วยยังไงบ่
อืมโอ้พากันมาแตะไสน้อนี่เนาะนี่เนาะ
มาแต่ไก่เยือนแล้วปู่เอ้ย
มาแต่ไกล ปู
อืม
มือนี่ว่าเป็นมือดีมือวันพระใหญ่สันที่ลูกหลานก็เลยมาขอบุญบารมีขอเพิ่งบารมี
เอาลูกจิตลูกหักไปตั้งไหนซั่นน่ะโยมมานั่งพี่ดูเอามานั่งพี่
อยู่นี่ละ
พ่อหมี
ว่านั่งอยู่ไกลบ่
พ่อหมีมานั่งอยู่ข้างเราในอีพ่อ
เออ
ฟังอยู่นี่ล่ะ
อืม
พ่อเพิ่นอยากให้ไปไกลๆมั้งเพิ่นเอิ้นหา ปูเพิ่น
โอ้ปวดปวด
วางในก็ว่ามาตัว
โอ้แม่นี่หยังมาจากนั่นอยากได้อยู่บ่เลขเบอร์นี้ก็ได้
ได้นั่น
ได้อยากได้ แนวเดียวหันละปู
ว่าอยากได้ยังได้ลูกหลานมามาได้สองมือแล้วถ้าเที่ยวมานี่
อืม
วางตอนเศร้าๆก็ว่าสิมาก็ว่าย่าไปจำศีลไปวัดไปว่าอยู่ว่าสั้นวันพระใหญ่เด้
แล้วก็บ่รู้จักว่าไปมาบ่ดอก แต่ว่าเห็นนั่นเลยก็มา
บ่เห็น
บอกลูกบอกหลาน
นะ
อืม
บ่เห็นปูมาโดนเลยดิ
ห่วยโดนตัวว่าได้มานั่นมายามใดก็บ่
ยืน
ได้จักเทียเลขเบอร์มันคือยากคือซ่าแท้
ยากเนี่ย
อืม
ซื้อปูซื้อว่าจังใดเจ้าค่ะ ปูลูกหลานสิได้เอื้อนถือ
ปูก็เมียง
อืมถามเขาโลดลูกหลานก็ฮู้จักดีหมดละ
โอ้ยสู้กันมานี่บ่สิบปีแล้วบ่นี่
บ่
อืมเพิ่นตายไปผู้หนึงนะ
อืม
ปูคำเมือง
อืม
ยามใดก็ได้บ่ได้ไปเมียงมาหยังดอกมาแต่หาลูกหาหลานอยู่นี่ละให้ลูกให้หลานโศกหมานอยู่เนี่ยมานั่งบ่เขาจักเทีย
เอาเอาให้ทองคำนะปูมาให้ลูก
อืม บ่บ่ได้บ่ได้อืมปูพึ่งนอนเฝ้านอนแหนอยู่หั่น
เอาของน้ำเพิ่นมาให้ลูกให้หลานนะ
อืม
เอาขึ้นมาให้ให้ทองคำให้เดียวกับปันลูกปันหลานครบมาทุกคน
เอาอยู่เมื่อปี
แน่เตี้ย
เมื่อปีนะ
ให้ลูกให้หลานเนี่ยหั่นน่ะขาสักลากสิเบกมาอีกแล้วนี่
โอ้นี่ล่ะมันเกิดมามาจองมึงล่ะคันบ่มาก็สิว่า
ปูไทยไง
บ่มีเจ้ามีจอมตีก็เลยขึ้นมา
ได้ล่ะ
อืม
เอาเข้าไปละ
อืม
เฮ็ดบ่ล่ะแม่คันบ่เฮ็ด
ติดติดติดเอาปู
อืม
ออกยายา
เห็นบ่ล่ะ
กอกยาใหญ่หอมห่วยๆอ่ะได้สูบยาแล้วเพิ่นก็สิให้โชคลูกหลานตัวบัดนี้
น่ะ คุยคุยกับเราบัดนี้คุยกับปูเฮา
ลูกหลานบ่เคยเห็นจักเทียเพิ่นก็เลยมาให้ เป็นบุญหูบุญตา เป็นบารมีเด้อปู่เด้อขอพรขอโชคขอลาภนำ
ปูกับบ่มีแนวไห้แนวนั่นแล้วอืมจักสิเอาไห้จั่งได้เนาะบ้านนี้เนาะโสมโตหมานโตโซกโตหมานเนาะ
ไปกองสลากคุณนะปู่
นี่เอาไปแลกเอาเงินแล้วปูเอ้ย
โอ้ผมขอไปตั้งคนถึงออมมาตั้ง
หมอลำเลี้ยงนะ
โอ้ยกอกยาปูมันก็เป็นแต่แซ่บแต่ว่า
หอมห่วยห่วย
โอ้ปูกับบ่มีแนวไห้แนวนั่นดอกก็มีแตานั่นล่ะให้เอาใส่หัวบักย่อมเลยไปหยังล่ะหือ
หืม
มันสิบ่คักเนาะ
มันหยังปู่
อืม
ปึกแปล
อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปู่ลูกหลานเปิก
อืม
เอาบ่เป็นอีก
เอาบ่เป็นบ่
จ้าเอาแบบ
โอ้
ชัดๆไปเลยค่ะปู
เอาซัดๆกะ
เกิดโดนเลย
อืม
เรียกมู
จักบ่น้อเนาะเลขนี้เนาะอืม
กระดาษให้ปูเขียนรถได้บ่
ปู่เขียนใส่กระดานเนาะปู่
โอ้ เขียนบ่เป็นดอกอืม
ปูคนไปได้ของเรียนไหม
อ่า
อืม
เอาลละไปสิบอกสิก้าวให้ดอกให้ผู้ขาบอกเลขบอกเบอร์ไปนี่ก็ให้มันถึกมันต้องเด้อเจ้าผิดเจ้าพลาดบาดนี้เนี่ยลูกหลานเขามาหลาย มันไปทั่วที่ทั่วแดน ให้สมเจงสมกล้าสมซาสมลือ ให้ลูกให้หลานเขาได้ไปได้ถือได้ต้อง ผู้สิบอกไปอืมสามเก้าหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ตัวเดียวโคโลนี่บ่ปู
นี่ทอนละ
นี่เท่านี้
สามเก้าหกนะคะ FC ปูบอก
ปีนหัวให้ปูน้ำก่อน
ปีนเอารถ
อืม
มันสิเป็นยังไงกินหัว
สามเก้า
สามหก
สามหกก็มาแล้วเก้าหกก็มาแล้วหมดแล้วดิ
หก
เก้าเก้า
นี่
ให้ไปจังซั่นละให้โชคให้มัน
อีหลีเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
ก็หกตัวเดียวกัน
อืมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่มีปูกินน้ำ
เก้านี่มันบอกยากรถ
กินน้ำมาไงหลายตัว
อืม อืม
อันเก้า
ปูคำเนียง
เก่าใครอยู่
ปูคำเนียง
กันเห็นเก่านี่มันจะ
ปูเมือง
ยาก
อืม
เป็นหก
อ้าว
นี่เท่านั้นละปูมาบอกมาเกาให้ลูกให้หลาน ไปใส่ก็ให้ตกกระมันให้มันถึกมันต้อง
ยังมา
อืม
ทีนะคะ
ให้มันดังทั่วฟ้าทั่วเมี่ยงพุ่นละอืม
เฮ็ดบุญเดือนหกนี่แหละปู่
ให้ลูกให้หลานเขาได้เฮ็ดได้ทำอันใดก็ได้ให้คนหลังไหลมาเทมาพุ่นละอืม
มันก็ถืองวดนี่ก็บ่ได้มาง่ายได้ลงมาเนาะ
อืม
ให้ถือเด้อปูงวดนี่
เอางวดนี่ละ
โอ้ มันสิแม่นอยู่บ่
เอามันแม่นปู
เออมันสิได้หนีจากนี้อยู่บ่มันสิบ่ดำหน้าซอยสีรับบ่ปีนี้โอ้อืม
ห้อยกันถือเลขเขา
ถือดำกระดำอีหลี
ขาสักลากถึงนี่นี่แหละมันก็ช่วย
สูสิมาอ้อมมันอยู่นี่ละอืม
เอาเบียแม่
บ่ได้ไปไสดอก
เลขถือก็สิมาช่วยสิรับอยู่นี่ละเขาควรอยู่นี่ละเลขถือก็บ่ได้ไปใช้ละอ้อมอยู่นี่ละ
อืม อยู่นี่ละคอยไปคอยมาเฮ็ดจังไดมันก็ไปจังซี่เด้
รักสมรักษาอยู่นี่แหล้วเนาะปู
อืมเที่ยวมาบอกลูกบอกหลานอยู่นี่ละ
บอกถึงมันถือกูแล้วเนาะปูเนาะ
เออมันถูกนี่ละงวดนี่ละบ่ให้ไปไสดอก
ได้พลาดเด้อปูเอ้ย
อืมบ่ให้พลาดดอก
พลาดมาหลายงวดละ
อืม
เอาไกลๆยืนติ
อืมพลาดเนี่ย
สู่เขา
หมดก็คอยสิได้สิดีไปแล้วแม่อืมจังซั่นละอืมอืม
อู้คืองามแต่ปู
โอ้เฮ็ดหยังเนาะพากันมาเฮ็ดหยังเนาะอืมพากันเฮ็ดเอาอืมบ่เคย เห็นแล้วเกิดตาโดนตาดีหลายปีดีดักแล้วบ่เห็นมาจักเทียจังสิอืม
บ่เห็นมาจากเทียติ
บ่เห็นบ่เห็นเขามาเฮ็ดเป็นพึ่งเป็นแพร่จังซี่
สมัยใหม่
เนียง
ปูสมัยใหม่
ทำไมยังได้คือสิมาเฮ็ดจังซี่บานนี้
สมัยใหม่
อืมนั่นละ
เฮ็ดไหนคนเบิ่งแหมปูให้ดัง
โอ้
ให้ถือเลขให้ดัง
อืม
ให้คนลังมาหาปูตัว
อืมเอาดังก็ดังกันตัว
อืม
เฮ็ด
ได้ได้ยินเขาเขาก็ลังมาหาปูหายานะ
มีแต่ผู้อยากกันมาส้มบารมีแล้
ปูก็อยาก
วปูเอ้ย
ดังคือกันนั่นละกันบ่อยากดังหนีไปตะโดนแล้วเรียบร้อยละให้ลูกให้หลาน เขาโศกเขาหมันเฮ็ดแนวใดก็ให้คืนในคืนสะบันนี่อืมให้พากันรักสมรักษาเอามีปูมียาปูยาก็อาศัยลูกอาศัยหลานนี่ละพอได้อยู่นี่จังสันละเด้อลูกหลานเด้
ปูสิไปแล้วบ่ปู
ปูก็สิลงไปพุ่นละลงไปนั่งสมาธิให้ลูกให้หลาน มีโศกมีหมานพุ่นละอืม
ปูเหยียบไว้เด้อปูเด้อ
ว่ายไม่เหยียบไปนี่ละให้คู่เพชรคู่ขำไป มาแล้วโอ้ก็ได้ ตัวนี้ละมาบอกมาเกาอืม ลูกหลานเขาโศกหมันซับบาดนี่ได้มันผิดมันพลาดให้มันถือมันต้อง จากนี้ต่อไปให้มันดังทั่วป่าทั่วเมี่ยงพุ่นเด้อ
ตัวไหนก็ละปูลูกหลานย้ำให้ลูกหลานอีกนะ
อืมโอ้ย บอกแล้วก็คือจบแล้วแล้ว
จบแล้ว
ไป
โอ้ปู
ปูก็สิลงไปพุ่นละให้ลูกหลานเฮ็ดหยังไก่ขึ้นนี่เกินเด้อบานให้ร่ำให้รวยทุกสิ่งทุกอย่างล่ะปูสิลงไปละ
เออไป
ไปแล้วปู
ปูไปแล้ว
ปูไปแล้วพี่น้อง
เอายาดมมาแม่สลับ
อืม
อยู่กับหนังตะกร้าค่ะเอาควนเอาควนเดี๋ยวเราเอายาดมมาแล้วก็ดินิ้วละลูกลูกกูนะพี่น้องมาหาผมอืมเต็มหมด
โอ้ย
มาอีหลีปูมาทั้งปูทั้งยาเลยมื้อนี้เนาะแม่
แม่
ยาบ่ให้
ยาบ่ให้
ยาบ่ให้ปูให้
ถือคู่เด้ยา
อ่า
ถือคู่
กันว่าคักจะหายติ
บ่หักบ่ให้จะไปหาอันฟังคนล่ะมาตัว
อืม
ตัวหลานหั่นน่ะอันบ่ไปฟังผู้นั้นได้ยินมากก็มาฝากบอกหลาน
เอาอีพ่อถือให้แม่บาด
นี่ยังไง
ปูก็เมีย
นี่ล่ะปูเพิ่นมาให้น่ะ
เบิ่งดูจ้า
ตัวนี้ล่ะปูเพิ่นมาให้น่ะ
เมื่อกี้เพิ่นบอกตัวนี้นะจ้า
ให้จังซี่
สามเก้าหกเพิ่นว่า
อืมเอา
หนู
บอกไปก็ไปตัวเฮ็ดแนวใดก็เนาะ
ถือแท้ละพี่น้องเอ้ยบาทนี่แคปหน้าจอไว้
อืม
มาแท้ละ
อืม
ตัวตรงสามเก้าหกตัวเดียวโคโลมาขยายออกให้
อืมไปเอา
อืมก็มีสามหกสามเก้าหกเก้า
หกสามสามหก
ครับ
ไกลแล้วที่ไกล
เก้าเก้าหกหกนี่แหล้วปิ้นให้หมดไปบ่รอดออกแท้
ดักไว้หมดแล้ว
ดักไว้หมดแล้ว
เอา
ทีนี้ไปข้างไหนเลขเก้ากลายเป็นเลขหก
อืม
อืม
ไปไสบ่รอด
ให้มันถือมันต้องของเพิ่นเด้อป่วยสมตาสมลือสมนั่นแนวใดก็ได้สมเกียงสมกาละ
ให้เข้าตรงๆจักเที่ยแน่อย่าให้ลูกหลานขึ้น ลูกหลานลงเอาเลยเถอะ
แนวใดก็ได้ให้มันถือมันต้องเพิ่นจักเทียเนี่ย
อืมมันยังทุนหน่อยงบหน่อยแล้วดิลอยล้อแล้วเลยปูเอ้ย
ไม่ว่าแนวนั้น
หัวขึ้นหัวลงไปเทียบอีกมันบ่หมดเงิน
บ่หน่อยบ่หมดหน่อยแล้ว
โอ้ยจักอันใดแหละ
กันหัวกับเก้ามันเป็นโลดนะ
อ่า
หัวโยมอีกด้าน
คันว่าหกนี่ก็คือแล้วไปเลยเนาะ
แม่น
คันว่าเก้านี่
โยมอีกด้านหากูว่า
หัวหมักย่อม
หัวบัก
หัวบักโยมอยู่
หัวหมักย่อมนี่แม่นหยังล่ะ
พ่อใหญ่เนี่ยบ่ซื้อย่อม
เออหัวใหญ่นี่ละ
โอ้
หัวกับหัวหาหัวหกตัว
ครับ
ทุกวันก็ใส่หัว
มันแล้วก็เท่าแล้วก็เก้าหก
ศูนย์ศูนย์เขาเจ้าซื้อเป็นแม่นบ่
ทุกก่อนเพิ่นซื้อเป็นแล้วเพิ่นให้
หกศูนย์ศูนย์หกเขาเจ้าได้ทุ่มนี่ก็เตะก็ตาหาศูนย์
50เนาะ นี่อยู่หัวมัน
อ่า
ศูนย์หกเบ้า
มันออกหกศูนย์บาทหกศูนย์หก
หลวงใส่แล้วเนาะคือข่อยบอกเจ้าเจ็ดเจ็ดนั่นบ่
เอา
บอกเจ็ดเจ็ดนั่น
อืม
ผู้หนึ่งตายไปแล้ว
ผู้มาเยื่อนกับไปก่อนแต่
อันนี้คือสิบเอ็ดใช่หรือเปล่าเนาะ
เพื่อนนะ
ที่เบียเราได้สามหมื่นสี่หมื่นคนนี้หลานเราได้คนละแสนสองแสนคน
มากบ่พ่อปูไห้วังหันมากบ่จ้า
เอ๊ะ
ตัวปูไห้วังหัน
ก็แล้ว
แปลกแล้ว
พอแต่อยู่น้ำปูมาปูว่าอยู่น้ำหัวบักย่มมาสั่นเพิ่นวางสิเนาะอันนี้ขออนุญาตเด้อพอเด้อเว้าตามคำปูเพิ่นอันมันหมายความว่าจังไหนจ้าพ่อ
หัวนี่จิจักแล้วคนหนึ่งมาถือให้ตรง
เอาก็คือว่าอยู่น้ำปูมาโดนแล้วเพิ่นว่าจังสั่นมันเป็นจังได
งวดบางหันมันออกศูนย์หกปูได้สี่ใส่หัว
โอ้
พากันเอาแต่ศูนย์หา
เที่ยวนี้ก็ว่าอยู่หัว
หมายงวดนี้ก็ว่าอยู่หัวอีก
อยู่หัวนี่อยู่หัวบักเท่าๆนี่ละ
อืม
โอ้
หัวหาหัวหกอีกเก้า
สิหัวหยังละบาดนี่พ่อ
เพิ่นมาสีใส่มือเหิงพอเมื่อคืนนี่บ่
เศร้านี่
มื้อเช้านี่
ไว้มื้อเช้าได้ก็เว้าอยู่เดียวเนาะ
อืม
ว่าวังหันเด้
ก็เว้าอยู่ตอนมาใหม่เด็กก็อยู่กับยำแท้
เพิ่นว่าบางเรื่องน่ะบ่ใส่บ่ได้ยิน
คนคนเคยคน
แต่เพิ่นเพิ่นท่านบอกตัวเลขนี้เพิ่นก็บอก
พ่ออีพ่อนี่เราซื้อว่าพ่อย่มเข้าใจไว้เจ้าซอดไว้บัด
สอดแล้วปวดแล้ว
โอ้ปูท่วงว่างันปูมาปูว่าเลขอยู่หัวบักย่อมติค่ะพ่อ
อ่า
อยู่หัวบักเท่า
ตัว ตัวนี้เรียกว่า
เนี่ย
เปรียบเทียบวัดว่าหันเพิ่นก็ว่ามันอยู่หัวตัวตัวนี้ก็ว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์หา
บัดนี้ตัวใดก็พ่อตีบัน
ฮะ
ตีตัวใดบันพ่อ
บ่ได้ตีว่าให้ฟังอีกเสือ
บ่งวดนี้เราก็เว้าอีกดิ
เราก็เว้าอยู่ว่าหันล่ะ
งวดนี้ก็ว่าอยู่หัวบักย่อมอีกเนาะจนว่าเหลียวหาต้นบักย่อมเนาะบ่ค่อย
อยู่ใส่นอนต้นบักย่อมพุ่นน่ะลูกหลานน่ะ
บ่เราเหลียวออกมาทางนี้
อีพ่อสิว่าจังไดบาดนี้
ตัวนี้เลยบอกว่านั่นอันกันว่าอยู่หัวมันย่อมเนี่ยมันก็ว่าหาศูนย์เนาะ
มันย่อมนี่มันเถา
บัดนี้มันก็เลย
เถานี่
โอ้เป็นเก้า
ใส่กับหัวมัน
เรา
นะ
หก
เลยเป็น
หัวหกหก
เก้าแล้วพ่อ
นะบัดนี้
ปูนแล้ว
มันก็ว่าเด็กก็อยู่หัวย่อมเนี่ยว่าซั่นตั้งแต่อันอันนั้นไม่ไหม้นะ
อืม
ว่าเพิ่นสิบอกเลขนะเพิ่นว่าเลขก็อยู่หัวย่อมแล้วว่าซั่น
อืม
พ่อก็เฒ่าแล้วก็สิเป็นเก้าเนาะพ่อเนาะ
อ่า
หัวก็เป็นได้แต่หัวหากับหัวหกเท่านั้น
ก็สิเป็นฮะอะอันกันมัน
น้ำไหนมันบ่เป็นหาเทียเลย
เป็นเต้าหก
เป็น
นั่น
บัดเพิ่นก็เลยว่าบอกว่า396
เอาอีพ่ออีหยังละบาดนี่ร่วมกันให้แน่จ้าหลวงพ่อร่วมกันให้แน่เป็นตัวใดสองตัว
สองตัว
ค่ะ
บ่
เพิ่นว่าหัวพ่อเด้
เก้าหก
นั่นน่ะก็เก้าหกตัวนั้น ตัวนี้บ่พ่อ
อืม
ตัวนี้บ่พ่อ
บ่เห็นหงดอก
ตัวนี้บ่
บ่เห็น
เก้าหกนี่บ่ นี่เก้าหกพี่น้อง
อืม
เนี่ยเก้าหกว่าสั่นสามเก้าหกสามหกเก้า
ทำไมออกสุดก้อนสามสามเจ็ดสามสามบ่มีใจเจ้าซื้อคักเลยว่า.